ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ One Punch Man Server Japan นะครับผมก็ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งเลยนะครับผมก็ ซุ่มรักษาตัวอยู่นะครับผมก็ยังไม่หายจากโควิดเต็มร้อยนะครับผมบางทีมันเวลาพูดมันยังจะมีอาการไออยู่บ้างนะครับผม <laughs> ก็ยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมีหลังจากอัปเดตเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับผมเมื่อวานก็มีข่าวข่าวอัปเดตเข้ามาเพียบเลย แล้วก็ระบบใหม่ๆเข้ามาด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หน้าจอนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็กำลังจะ เข้าสู่การฉลองปีใหม่แล้วนะครับผมก็ทางญี่ปุ่นก็จะมีการ อ่าเปลี่ยนรูป รูปอ่าก่อนเข้าเกมนะครับผมก็เป็นรูปอ่าไซตามะน่าจะกำลังขอพรนะนะครับผมที่ที่วัดในญี่ปุ่นนะอืมก็จะมีอ่าฟุบุกิแล้วก็พี่ของเขาทัตสึมากินะครับผม ก็จะเป็นรูปเป็นรูปใหม่นะเอ๊ะไม่น่าใหม่นะรู้สึกว่าปีก่อน ปีก่อนหน้านี้ก็น่าจะเป็นรูปนี้นะแล้วก็จะมีอ่าโซนิกนะครับผมอยู่ อยู่บนคานเนี่ย <laughs> แอบแอบซุ่มอยู่นะครับผม แล้วก็วันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์หนึ่งสี่ศูนย์นะครับผมที่เปิดอ่าน่าจะเป็นเซิร์ฟสุดท้ายของปีหกห้านะครับผมเป็นเซิร์ฟส่งท้ายปีพอดี โอเคเดี๋ยวเรามากันดูในข่าวนะครับผม เรามาดูในกระดานข่าวนะ เราไปดูอ่าข่าวแรกก่อนแล้วกัน ก็จะเป็นอ่าตัวนี้เป็นกิจกรรมทดสอบระบบคอนะครับผม ก็เดี๋ยวผมขออ่านข่าวไปทีละข่าวแล้วกันนะส่วนในรายละเอียดเดี๋ยวผมค่อยมาลง detail อีกทีนึงนะครับผม ก็จะเป็นกิจกรรมทดสอบระบบคอนะครับผมก็เริ่มเริ่มมาวันนี้นะครับผมแล้วก็หมดวันที่หกนะ วันที่หกนะครับผมมีระยะเวลาอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับผม อันนี้ก็อย่างที่เพื่อนๆเคยเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นก็จะไม่เหมือนเซิร์ฟเวอร์ ซี นะเซิร์ฟเวอร์ ซี เขาเขาจะมีจัดอยู่แล้วอาทิตย์ละสองรอบหรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนี่ก็คือว่า อ่าแล้วแต่อารมณ์เขา <laughs> คือพอจัดมาเสร็จเราก็จะต้องทำการเล่นให้จบได้อันดับต้นๆเพื่อที่จะได้รับของรางวัลที่ดีที่สุดนะครับผม ก็ส่วนใหญ่จะชอบมาจัดก่อนที่จะมีตัวละครใหม่เข้ามาเพราะว่าถ้าเพื่อนๆผ่านเพชรไปกับมันมากในการสุ่มหาตัวละครดีๆอ่ะเพื่อนๆก็จะไม่มีเพชรพอที่จะไปซื้อตัวดำนะครับผมอันนี้พูดเตือนตัวเองนะ <laughs> ดังนั้นรอบนี้ผมก็ ปล่อยไปก่อน <laughs> โอเคอ่ะเรามากันที่ข่าวอีกข่าวหนึ่งนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น อ่าในส่วนของ ระบบ ภารกิจใหม่นะครับผมเป็นระบบใหม่ที่เข้ามาก็จะเป็นอ่าท้าสู้ระดับแชมเปี้ยน Ultimate นะครับผมก็เหมือนท้าสู้ราชาอ่าฝันร้ายใช่ไหมอันนี้มันมันเรียกเป็น อ่ามันเรียกระดับ Ultimate อ่ะก็คือเหมือนน่าจะเป็นขั้นขั้นสูงสุดของมันก็คือไอตัว กิจกรรมเนี่ยหรือภารกิจเนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับอุปกรณ์ใหม่ที่เป็นอุปกรณ์ระดับอ่าทางญี่ปุ่นเขาใช้คำว่าอุปกรณ์ระดับ ยู อาร์ นะครับผม ก็จะเป็นอุปกรณ์อ่าขั้นสีแดงเพราะว่าสีเหลืองของญี่ปุ่นเขาจะใช้คำว่า Ssr นะครับผม อ่าฮะก็จะเป็นในการอัปเกรดอุปกรณ์ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นด่านใหม่เดี๋ยว ผมอาจจะลองเข้าไปเล่นให้ดูนะครับผมเดี๋ยว เราไปกันที่ข่าวต่อไปนะครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นข่าวอธิบาย เกี่ยวกับรายละเอียดของอุปกรณ์ ยู อาร์ นะครับผมซึ่งเดี๋ยว ผมอาจจะลองไปศึกษาดูก่อนคือของเซิร์ฟเวอร์ C ที่ผมเล่นอยู่ณตอนนี้ ที่เซิร์ฟเวอร์ห้าหนึ่งเจ็ดนะอ่าเลเวลยังอยู่เพิ่งเพิ่งจะหกสิบวันนี้เอง อ่าก็ยังไม่สามารถเข้าไปรับอ่าทราบถึงเกี่ยวกับอ่าวิธีการหรือว่าคำแปลเกี่ยวกับไอ้ตัวอุปกรณ์ระดับอ่า ยู อาร์ นะครับผม ก็เดี๋ยวน่าจะต้องใช้เวลานิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลอง อ่าแปลเป็นภาษาไทยนะ เดี๋ยวแปลเข้าไปในกลุ่มของของกลุ่ม Facebook เรานี่แหละอืมแล้วเดี๋ยวให้เพื่อนๆอ่าช่วยมาเกาอ่าพวกความหมายหรือว่าคำแปลหน่อยนะครับผมคือบางทีผมอาจจะแปลแล้วก็เกาได้ไม่ครบถ้วนเท่าไหร่ อ่าฮะเพราะว่าผมก็ไม่ชัวร์ว่ามันมันเล่นยังไงนะแต่เท่าเท่าที่อ่านมาคือมันเป็นอุปกรณ์เซตเซตใหม่อะครับผม แล้วก็ อ่าเราใช้อัปเกรดจากอุปกรณ์สีเหลืองอ่ะหรือว่าอุปกรณ์ระดับ Ssr นะครับผมสีทองเนี่ย <coughs> อ่าเมื่อเราอัปเกรดที่ระดับเลเวลเก้าสิบขึ้นไปนะอ่าเราก็สามารถ อ่าหาวัสดุในด่านที่เมื่อกี้ในข่าวที่ผมอธิบายเมื่อกี้เนี่ยครับผมก็คือด่านนี้ด่าน Ultimate นะครับผม อ่า ท้าสู้ระดับ Ultimate นะอ่าเพื่อรับพวกวัตถุดิบมาอัปเกรดอุปกรณ์ระดับ Ssr เป็น ยู อาร์ นะครับผม โอเคแล้วก็ ไปกันที่ข่าวต่อมานะครับผม จะเป็น อ่าตอนนี้จะเป็นเข้าสู่เรื่องกิจกรรมฉลองครบรอบปีใหม่นะครับผมไม่ใช่ครบรอบดิกิจกรรมฉลองปีใหม่นะครับผม ก็กิจกรรมแรกนะครับผมอ่า อ๋อตรงนี้เท่าที่ผมแปลมานะ ก็คือเขาจะบอกว่ามันจะมีช่องแชทเพิ่มขึ้นมาเป็นการแชทข้ามเซิร์ฟนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวมาลองกันดูนะว่ามันสามารถคุยกันข้ามเซิร์ฟเวอร์ได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับผมรู้สึกเซิร์ฟเวอร์ C น่าจะยังไม่มีนะ หรือหรือมีแล้วผมผมไม่ชัวร์เดี๋ยวลองไปดูใหม่นะฮะอันนี้ก็โอเคเลยอ่ะทำให้เราสามารถคุยกันข้ามเซิร์ฟได้ถึง ถึงมันจะคุยกันลำบากภายในเกมก็เถอะ โอเค แล้วก็กิจกรรมที่ที่เข้ามานะ ในวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับผมก็คือวันพรุ่งนี้นะ กิจกรรมแรกก็จะเป็นอ่าเกี่ยวกับการบุกรุกของของพวกทางปีศาจนะครับผม แต่พอแปลมามันบอกว่าการบุกรุกของผี ผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันหมายถึงผีจริงๆหรือเปล่านะ ก็คือมันจะมีอ่า monster เข้ามาบุกรุกอ่ะในเมืองทุกๆอ่าทุกๆเหมือนศูนย์นาฬิกานะครับผมอย่างหกโมงเจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็คือเราต้องทำการขับไล่แล้วก็สะสมแต้มนะครับผมเพื่อรับของรางวัลนะ มันก็จะเป็นพวกหินวิวัฒนาการนะครับผม อ่าแล้วก็ เป็นของทางฝั่งปีศาจนะ แล้วก็ กิจกรรมต่อมานะครับผม อ่าเป็นกิจกรรมปาร์ตี้ปีใหม่นะครับผม ก็ สำหรับกิจกรรมเนี่ยก็ อ่าในช่วงเวลามันจะเหมือนกับว่า เราก็ต้องทำกิจกรรมในการเกี่ยวกับพวกระบายสีอะไรพวกนี้นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวรอกิจกรรมมาเดี๋ยวผมมาอธิบายอีกทีนึงนะ ส่วนของรางวัลสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะเป็นพวกหินวิวัฒนาการของทางฝั่งฮีโร่นะครับผม ก็คือ อ่ากิจกรรมก่อนหน้าแจกฝั่งปีศาจนะสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะแจกของทางฝั่งฮีโร่นะครับผม ก็อีกกิจกรรมหนึ่งเป็นกิจกรรมอ่าฉลองดอกไม้ไฟนะครับผม ก็อันนี้รู้สึกว่าคุ้นๆว่า น่าจะเข้าไปดูดอกไม้ไฟนะ ถ้าถ้าเราเคยเล่นกันเหมือนเมื่อปีก่อนนะครับผม คือเข้าไปตามเวลารู้สึกว่ามันจะมีเข้าไปแล้วมันจะรับรางวัลตามเวลานะครับผม ตอนนี้ก็จะได้เป็นอ่าเป็นการ์ดอุปกรณ์ระดับ Ssr นะครับผม อ่าฮะแล้วก็พวกการ์ดอัพดาวนะ ต่อมาก็จะเป็นการ อ่าเอาเป็น costume return นะครับผม ไม่แน่ใจว่าเขาใช้คำว่า return หรือเปล่านะเขาบอกว่า เป็นชุดอ่าของเครื่องแต่งกายของทัตสึมากินะ จะเป็นอ่า ชื่อชุดว่าร้อยดอกไม้นะครับผม ผมไม่ชัวร์ว่าเป็นชุดเก่าหรือเปล่านะ อ่า แต่ว่าเขาก็บอกว่าอ่าระยะเวลาในการขายก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกนะครับผม แล้วก็อาจจะอยู่ต่อนะ หมายถึงว่า ไอ้ชุด costume เนี้ยหลังจากจบกิจกรรม อาจจะอยู่ให้ให้เราซื้อได้ใหม่นะครับผม อันนี้ผมยังไม่เห็นหน้าตาเลยเลยไม่แน่ใจว่าเป็นชุดเก่าหรือชุดใหม่นะครับผม โอเคก็จบไปกันอีกข่าวหนึ่งนะครับผม ต่อมานะครับผม เป็นอ่าในรูปของฟูบุกินะ ก็คือสำหรับกิจกรรมตรงเนี้ย เดี๋ยวสักครู่นึงนะครับผมผมขอดูคำแปลก่อนนะ อ่ะตรงนี้มันจะเป็นชื่อกิจกรรมว่า New Year Roadmap นะครับผม ก็สำหรับกิจกรรมเนี่ย อ่า มันจะมีกิจกรรมมาให้เราเคลียร์กิจกรรมนะครับผม แล้วก็สะสมเพื่อรับของรางวัลนะครับผม ก็คือจะเป็นตัวละคร อ่า ฟูบุกิร่าง Ssr นะครับผม เป็นร่างปลุกพลังนะครับผม แล้วก็จะเป็นพวกเศษ เศษอัพตัวละครฟูบุกินะครับผม ก็คือเดี๋ยวต้องรอกิจกรรมมานะ ก็คือเป็นตัวละครที่ได้ฟรีแหละ แต่ต้องทำกิจกรรมนิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวกิจกรรมก็จะเริ่มในวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับผม ก็คือพรุ่งนี้ ก็จะเป็นกิจกรรมแรกมะ ที่ที่เริ่มเริ่มก่อนนะ อ่า เป็นกิจกรรมในการฉลองครบรอบ เอ้ย ฉลองปีใหม่นะครับผม ส่วนกิจกรรมที่เหลือมันเริ่มวันที่หนึ่งนะ โอเค สำหรับอีกข่าวหนึ่ง อ่า ข่าวนี้นะครับผม ก็จะเป็น อ่า มันจะเป็นการรวมข่าวแหละ ก็คือเป็นการเข้ามาของตัวละครระดับ Ssr บวกตัวใหม่ ในปี อ่า เดือนมกรานะครับผม ปี หกหก ก็จะเป็นตัวละครอย่างเจ้าด้วงอาชูราคาปูโตะร่าง Ssr บวกนะครับผม ก็จะมาในวันที่หนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวนะผมขออ่านก่อนนะครับผม เริ่มวันที่หนึ่ง แล้วก็วันที่ สามสิบเอ็ด ก็จะเป็นข่าวเดิมนะ ไอ้เมื่อกี้ก็คือว่าการเข้ามาของฟูบุกิร่าง Ssr นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ แล้วก็จะมีคำอธิบายนิดหน่อยเกี่ยวกับด้านอาชูราคาบุโตะว่าจะเป็นตัวละครที่น่าจะแข็งแกร่งที่สุดณตอนนี้นะครับผม ก็ใช้เลือดนะครับผม ใช้เลือดในในการอ่าในการปั้นตัวละครนะครับผม หรือว่าใส่การ์ดอุปกรณ์ของมันนะครับผม เพื่อทำให้ตัวละครมันแข็งแกร่งนะ อืม เขาว่ามันเป็นการ อ่า เป็นตัวละครใหม่ที่มีการไล่โจมตีได้แบบรุนแรงที่สุดนะครับผม อ่ะ ต่อมานะ ก็จะเป็น อ่า ก็ข่าวเกี่ยวกับไอ้ตัวอาชูรานี่แหละ การเข้ามานะครับผม ก็ระยะเวลาจะมีตั้งแต่วันที่หนึ่งนะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสามนะครับผม ระยะเวลาประมาณสองอาทิตย์แหละ อืม ก็สุ่ม หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับผม หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบ หรือ สิบแปด step นะ ของญี่ปุ่นใช้คำว่า สิบแปด step แล้วกัน ก็จะได้รับ อ่า การันตีนะครับผม เจ้าด้วงอาชูราคาบุโตะนะครับผม โอเค แล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับผม เดี๋ยวผมขอลองดูหน่อยนะ ก็จะมี อ๋อ เป็น quest อ่า ก็เป็น quest ปกตินะครับผม เป็นปกติเวลามีตัวละครใหม่เข้ามาก็จะมี quest มาเพื่อ เพื่อที่จะได้เหมือนเป็นการทดลองเล่นนะครับผม โอเค ต่อมา อ่ะ ตรงนี้ เป็นกิจกรรมรีทวิตนะครับผม ก็คือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไปแปะแปะเอาไว้ในของ Facebook กลุ่มนะครับผม ก็คือถ้าเพื่อนๆเล่น Twitter ก็ไปช่วยกันรีทวิต อ่า เกี่ยวกับไอตัว การเข้ามาของไอตัวอาชูราคาบูโตะนะ ก็ ถ้ายอดรีทวิตถึงนะครับผม เดี๋ยวนะ ผมขออ่านแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทิ้งทิ้งลิงก์เอาไว้อ่ะ อ๋อ เป็นการรีทวิต ของ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีเขาเรียกว่าไงเนี่ย เขาทาง Twitter Official ของทาง One Punch Man Server Japan อ่ะ เขาจะโพสต์ ทวิตมาแล้วก็แค่ทำการรีทวิตนะครับผม ถ้าเพื่อนๆมีเขาก็ไปช่วยกันก็ได้นะครับผม คือพอรีทวิตถึงยอด ถึงตามเป้าหมายอ่ะ อย่าง อ่า ตรงนี้ ตรงไหนนะ อ่า โอเค ตรงนี้ ถ้ายอดถึง สองร้อยห้าสิบ ทวิตอ่ะ ก็จะได้เป็นพวกการ์ดอุปกรณ์นะครับผม เป็นการ์ด อี เอ็กซ์ พี นะ แล้วก็ ห้าร้อย ก็จะได้การ์ด อี เอ็กซ์ พี แล้วก็น่าจะเป็นการ์ดอัพดาวเพิ่มนะครับผม เอาเป็นการ์ดปรับแต่ง การ์ดปรับแต่งน่าจะเป็นการ์ดปรับแต่งของไอ้ตัวอัปเกรดเป็นระดับ ยู อาร์ นะครับผม แล้วก็ แล้วก็อ่า หนึ่งพัน ทวิตนะครับผม ก็จะได้การ์ด การ์ดอุปกรณ์เป็นการ์ด อี เอ็กซ์ พี นะผม ห้า ห้าร้อยชิ้น แล้วก็จะมีรางวัลสุ่มด้วยนะครับผม แล้วก็เหมือน เหมือนว่าก็คือจะมีการสุ่มรับผู้โชคดีอ่ะ ก็จะได้รับเป็น อ่า ชุดอุปกรณ์ระดับ ยู อาร์ นะครับผม เป็น เป็นชิ้นส่วนนะ ก็เดี๋ยว ผม ผมไปโพสต์ไว้ในกลุ่มแล้วกันนะ โอเค ก็สำหรับข่าว ที่อัปเดตเข้ามาสำหรับก่อน อ่า สิ้นตอนส่งท้ายปีนะครับผม สำหรับข่าวส่งท้ายปีก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว อ่า ผมจะลองเข้าไปเล่นกิจกรรมต่างๆ แล้วก็เดี๋ยวเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็ยังไงก็เดี๋ยว อ่า ขอ ยังไงดี อ่า ส่งท้ายปีเก่านะ ไว้สำหรับคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับผม ก็ อ่า สำหรับปี ปีนี้ถ้าเกิดผม อ่า ให้ข้อมูลผิดพลาดหรือว่าสื่อสารหรือ อ่า พูดจา อ่า ทำให้ อ่า เพื่อนๆ อ่า ไม่เข้าใจสงสัยหรือ หรือขุ่นเคืองแต่ประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม บาง บาง บางท่านที่ ที่ทักผมมาแล้วผมอาจจะตอบได้บ้างไม่ได้บ้าง ตอบไม่ทันหรือข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวยังไงผมก็จะพยายามปรับปรุงแล้วก็พยายามหาข้อมูล อ่าเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้ นำเสนอข้อมูลสำหรับ One Punch Man Server Japan ให้ให้ถูกต้องและแม่นยำนะครับผม ก็ผมก็พยายามกลับไปเล่น Server ซี แหละ เพื่อที่จะได้เอาข้อมูลมา compare กัน เพราะว่าอย่างที่บอกใน Server Japan มันก็จะเป็นข้อมูลใหม่ๆ ซึ่งบางอย่างมันไม่ตรงกับ Server ซี และบางอย่างผมยังเลเวลเล่นยังไม่ถึง อ่าดังนั้นบางทีข้อมูลมันอาจจะมีการผิดพลาดกันบ้างก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะกันนะครับผม ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับผม สวัสดีครับ